ครับก่อนอื่นต้องขอโทษนะครับ พี่น้องชาวไทยด้วยที่วันนี้เราผลออกมาเราแพ้เขา1-3นะครับแต่นักกีฬาก็ทำเต็มที่แล้วนะครับทำเต็มที่แล้วแล้วก็ เราก็เสีย ตัวเซตไปอีกคนหนึ่งคือ พรพันธ์นะครับซึ่งมันต้องเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะครับถ้าเรามี2คนมันก็จะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเกมได้นะครับนี่เราไม่มีจริงๆก็เหลือคนเดียวเราก็ต้องใช้ให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ผลออกมานะครับ นักกีฬาก็ทำเต็มที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากตามเชียร์เราต่อไปครับเพราะว่าเรายังมีอีก2สัปดาห์นะครับที่เราจะต้องแข่งที่มาเก๊าและก็ฮ่องกง ทุกทีมหนักหมดทุกทีมหนักหมดเพราะฉะนั้นเราก็จะกลับไปกรุงเทพแล้วซ้อมนะเริ่มต้นใหม่นะครับแล้วก็คนที่อยู่ ที่กรุงเทพด้วยนะมารวมกันแล้วก็ดูว่าใครดีที่สุดใครสมบูรณ์ที่สุดก็คงต้องเอาไปนะครับเราก็ขาดตัวหลักไปหลายคนเหมือนกันนะครับถ้าเรามีอัชราพรมาช่วยสักคนหนึ่งหรือพรพันธ์ไม่เจ็บผมก็มองว่าเราสู้ได้นะครับ เราคงไม่ได้เข้า นะครับเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกแล้วล่ะครับเพราะว่าเราแพ้4แมตช์เลยนะครับคะแนนเราคงสู้ทีมอื่นก็ไม่ได้ นะก็คิดว่า เราก็จะสู้ต่อไปในอาทิตย์ต่อๆไปนะครับก็ดูความพร้อมอีกทีนะครับผม ก็ต้องรักษา ranking เอาไว้นะครับ ranking ของทีมเราเอาไว้เราก็ยังมีอาทิตย์หน้าก็หนักหลายๆทีมเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะมีฝรั่งเศสที่ว่า เราพอสู้ได้นะสู้ได้แต่ว่าก็ต้องอยู่ดูทีมเราด้วยเหมือนกันนะครับก็คิดว่าก็ ฝากเชียร์เรานะครับฝากเชียร์เราต่อไปแต่เราก็จะไม่ยอมแพ้นะครับเราจะไม่ยอมแพ้นะครับผม